แบบฝึกหัด สี่จุดสอง การแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ด้วยกรอบ สิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ วาดวงกลมเนี่ยนะคะ แสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ สิบ นะคะ เริ่มกันที่ สิบหก นะคะ เราก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ สิบห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปนะคะ สิบสาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ต่อไปนะคะ ยี่สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปข้อที่สองนะคะ วาดวงกลมนะคะ แสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ สิบ นะคะ สิบแปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ต่อไปนะคะ สิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ สิบเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ สิบสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต่อไปข้อที่สามนะคะ วาดวงกลมนะคะ แสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบสิบนะคะ มาเริ่มกันที่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ สิบสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปนะคะ สิบเก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ต่อไปนะคะ สิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า